ชมคลิปนะคะเจอแต่หน้าบานๆเรียกว่าสีส้มๆไม่ใช่สีแดงๆ ต้นไม้นี่ก็สิหลายปีแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ามันเพิ่งตัด สิหิวเข่าอีกแทน เลย ป่าพาพี่น้องเบิ่งอุ้ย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 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยก้อนหินก้อนหินก้อนหิน ระหว่างที่รอ ได้แต่รอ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 นะพี่น้องโอ้ยหิวเข่าก็หิวได้บาทที่นี่ ลูกคูณนะจ๊ะเคยเห็นลูกคูณมัน ลูกงาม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  ลูกคูณลูกคูณข้ามครูน เขาเรียกลูกคูณ เขาเรียกลูกคูณนะจ๊ะ คุณพี่น้อง ย่าง เออดกด้วยดกดกดก ระหว่างที่รอ ได้แต่รอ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 นะพี่น้องโอ้ยหิวเข่าก็หิวได้บาทที่นี่ เรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้องหน่อยคือบักเดียแต่ นี่ไง ดกดกพี่น้อง เออ เรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้อง แปลกดีเนาะพี่น้องหมากอีหยังพี่น้องหมากหยังพี่น้องหูว่าจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ได้อจ้า ขอบคุณที่รับยางขาบ้านได้กลับอีกพี่น้องคลิปนี้ก็อีกคลิปหนึ่งแหละ จะได้อีกคลิปหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย คือพี่หอดเห็ดมัน ดกเต็มต้นเลยจ้ามันกินได้ไหมคือบักเดียหน่อย น้องคือบักเดียหน่อยอ่ะ อ่าคือ พาพี่น้องย่างออกกำลังกายระวัง หิวเข่าอุ้ย พาไปเบิ้งหมากอหย่างพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มึงกันเนอะ คือจัง เห็ดอะไรออกสีนี้ เห็ดกินได้ไหมจ๊ะสีสวยสวย ต้นไม้ใหญ่ที่มันโค่นลงมา แปลกดีเนาะพี่น้องหมากอีหยังพี่น้องหมากหยังพี่น้องหูว่าจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ได้อจ้า ขอบคุณที่รับเลย ป่าพาพี่น้องเบิ่งอุ้ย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 พี่น้องเอ้ย น้องเอ้ยก้อนหินก้อนหินก้อนหินเห็ดขอนกินได้บ่เนี่ย มันขึ้นอยู่ขอน งามงามเลย ปลาพาพี่น้องเบิ่งอุ้ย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 พี่น้องเอ้ย น้องเอ้ยก้อนหินก้อนหินก้อนหิน แปลกดีเนาะพี่น้องหมากอีหยังพี่น้องหมากหยังพี่น้องหูว่าจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้า ขอบคุณที่รับ เห็ดอะไรออกสีนี้ เห็ดกินได้ไหมจ๊ะสีสวยสวย ต้นไม้ใหญ่ที่มันโค่นลงมา เออดกด้วยดกดกดก แปลกดีเนาะพี่น้องหมากอีหยังพี่น้องหมากหยังพี่น้องหูว่าจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้า ขอบคุณที่รับยางขาบ้านได้กลับอีกพี่น้องคลิปนี้ก็อีกคลิปหนึ่งแหละ จะได้อีกคลิปหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย ว่าคือพี่ฮอดเห็ดมันเรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้องแต่เงินก็ไม่ได้เอามาหิวเข่าก็หิวพี่น้องเอ้ย มันโพดโพบักโมบักแตก ขี่ลงขี่ลืมกระดอกเพิ่งกะนะ แต่เงินก็ไม่ได้เอามาหิวเข่าก็หิวพี่น้องเอ้ย มันโพดโพบักโมบักแตก ขี่ลงขี่ลืมกระดอกเพิ่งกะนะ เรียกว่าสีส้มๆไม่ใช่สีแดงๆ ต้นไม้นี่ก็สิหลายปีแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ามันเพิ่งตัด พาพี่น้องย่างออกกำลังกายระวัง เออดกด้วยดกดกดก นี่เห็ดอะไรเอ่ยสีแดงแดงเนี่ย เอ้ยเขาดกเต็มต้นเลยจ้ามันกินได้ไหมคือบักเดียหน่อย น้องคือบักเดียหน่อยอะ ฮะคือดกแทะกินได้บ่นี่แม่ พี่น้องหมากหยังเนี่ยกินได้บ่ คือหมาก คือต้นโพแท้ ต้นโพตัวนี้เห็ดมัน เกะกะเพิ่นเนาะ นี่ก็ได้มาย่างอีก ย่างระวังย่างถาก็สิถาโดนเห็ดขอนกินได้บ่เนี่ย มันขึ้นอยู่ขอน งามงามชมคลิปนะคะเจอแต่หน้าบานๆเรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้องเรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้องเรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้อง นี่เห็ดอะไรเอ่ยสีแดงแดงเนี่ย เอ้ยแต่เงินก็ไม่ได้เอามาหิวเข่าก็หิวพี่น้องเอ้ย มันโพดโพบักโมบักแตก ขี่ลงขี่ลืมกระดอกเพิ่งกะนะ พาพี่น้องย่างออกกำลังกายระหว่าง ลูกคูณนะจ๊ะเคยเห็นลูกคูณมัน ลูกงาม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  ลูกคูณลูกคูณค่ำ หิวเข่าอุ้ย พาไปเบิ้งหมากอหย่างพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มึงก็เนอะ คือจังเรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้อง แปลกดีเนาะพี่น้องหมากอีหยังพี่น้องหมากหยังพี่น้องหูว่าจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้า ขอบคุณที่รับ ระหว่างที่รอ ได้แต่รอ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 นะพี่น้องโอ้ยหิวเข่าวก็หิวได้บาทที่นี่ชมคลิปนะคะเจอแต่หน้าบันบาท ระหว่างที่รอ ได้แต่รอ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 นะพี่น้องโอ้ยหิวเข่าวก็หิวได้บาทที่นี่ดกแทะกินได้บ่นี่แม่ พี่น้องหมากหยังในกินได้บ่ คือหมาก คือต้นโพแท้ ต้นโพตัวนี้ เออดกด้วยดกดกดก สิหิวเข่าอีกแทน แม่นบ่พี่น้อง นี่แม่ มันกินได้บ่จ้าเนี่ย นี่ใบ เนี่ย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 เป็นจังซี่แหละพี่น้องมันมาเนี่ย นี่เห็ดอะไรเอ่ยสีแดงแดงเนี่ย เอ้ยเห็ดขอนกินได้บ่เนี่ย มันขึ้นอยู่ขอน งามงามเรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้องเห็ดขอนกินได้บ่เนี่ย มันขึ้นอยู่ขอน งามงามดกแทะกินได้บ่นี่แม่ พี่น้องหมากหยังในกินได้บ่ คือหมาก คือต้นโพแท้ ต้นโพตัวนี้ ดกเต็มต้นเลยจ้ามันกินได้ไหมคือบักเตียหน่อย น้องคือบักเตียหน่อยอะ ฮะคือ เออดกด้วยดกดกดก คนแต่เงินก็ไม่ได้เอามาหิวเข่าก็หิวพี่น้องเอ้ย เป็นโพดโพบักโมบักแตก ขี่ลงขี่ลืมกระดอกเพิ่งกันนะ เรามันเจ้าแห่งเห็ดเราต้องมาดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหยังพี่น้อง ตกเห็ดหยัง พี่น้องลูกคูณนะจ๊ะเคยเห็นลูกคูณมัน ลูกงาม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  ลูกคูณลูกคูณค่ำ สิหิวเข่าอีกแทน ระหว่างที่รอ ได้แต่รอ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 นะพี่น้องโอ้ยหิวเข่าวก็หิวได้บาทที่นี่ เห็ดมัน เกะกะเพิ่นเนาะ นี่ก็ได้มาย่างอีก ย่างระหว่างย่างถาก็สิถาดูดกแถะกินได้บ่นี่แม่